ด้วยความเงียบงัน กองทหาร ชักปืนขึ้นประทับ แล้วเขาก็เล็งไป เล็งไปเมื่อได้เป้าหมายแล้วเขาจึงยิง
ปี
อุ้ย ไอ้หนู
เอ้
ไม่
ย
ไอ้ยิง
ไม่
เอ้ยเอ้
ไม่ได้
ย
ไอ้หนูยิงยังไงแม่เลยนั่งอย่างนี้เลยลูก
แม่เขาโดนยุงกัดเล็กจังเรา
โอ้ย
โอ้โห
เอ้ย
แม่งไร้ค่าเลยกู
เอาอันใหญ่ๆหน่อยเด้อเออ อันใหญ่ๆนี่เออต้องเอาของมันเนี่ย
เอ้ย
โห ใหญ่ๆอันนี้ปืนเขาใหญ่
เอาเอาของลุงอีกอันหนึ่งไหมลูก
เออ
มีเหรอ หาย
เป็นปืนยิงกำแพงลูก
เออ เออเออเออ
เออหนักไป
เออ
อ่าอันไหนยิง
ไอ้ ไอ้
อ่า
ไอ้
ยิงเที่ยวยิงเที่ยว
ไอ้ไอ้
วันนี้คงจะไม่พลาดเป้า เอาละเขายกปืนขึ้นมาประทับ สายตามุ่งมั่น
โน่นอยู่ทางนู้น
มองไปที่เป้าหมาย แล้วเขาจึงตัดสินใจ
ยิง
เอ๊ะ
มันไม่ได้ยิงให้หลานดูดิ
ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
เออ
ลูก